เอารถอะไรมาวะ
โอ้ ฮะ
ทำไมต้องสีเขียวเหมือนกันด้วยวะ
บ้า เอาดีๆนี่สีอะไร
เออ ลามกรีนสีเขียวสีเดียวกันเลยเฮ้ยข้างหน้ามันอะไร
ของ RAPBEER มันสีออกส้มๆไม่ใช่ไง
ไม่ใช
RAPBEER มัน่มีที่ไหนล่ะรถสีส้ม
มีที่ไหนรถสีส้ม
เฮ้ยบอกอย่าพี่
เฮ้ยทางนี้โอ้โห
รอก่อน
อ่ารอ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 
แต่ว่า โอ
อุ้ยร้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทะลุหลังคา นี่ เป็นคนดีรอเพื่อน
อย่าเหอะ
อืม เอาเก็บ checkpoint แล้วใช่ไหม เฮ้ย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 โอ้ยไอ้สัสเต็มเต็ม
โอ้ยตายยังสร้างความลำบากให้กูอีก
เอาเออว่ะซากรถใครวะ เฮ้ยทำไมทางมันแคบจังวะตรงนี้ เอาเกมยิงอะไรอ่ะ ยิงอย่างนี้เอ้า ไปไหนแล้ววะ อุ้ย เดี๋ยวมันก็ไปติดข้างหน้าคอยดู
โอ้ยขับยากชิบหาย
เออ ไม่ได้เล่นนาน
เอาไอสัตว์หลอกกูอีก
อุ้ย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 
เอาเอา
อุ้ยจนได้ไปแล้วเว้ยเอ้าเชี่ยไปทางไหนวะ
เออ เออเออ
เอ้า ไปไปไงวะ
นี่ทางนี้
ทางนี้เหรอ
นี่มันต้องมาอย่างนี้ อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไงวะ
นี่อย่างนี้เชื่อผม
เฮ้ย มันใช่ทางไปเหรอวะ อุ้ยไม่ใช่อย่างนี้ไอ้บ้า แม่งเล่น
เฮ้ยผมเจอทางไปแล้ว
อ๋อเห็นละเห็นละ
นี่ไง
เออ ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยอือหือ เอ้ยเกมรอด้วย แม่งไปไม่ไปไม่เคยรอ
เออไอ้สัส
เอื้อ
มาได้ยัง RAPBEER
ไปได้แล้วถ้าเมื่อกี้ไม่ชนอย่างนี้ไงเอื้อชนอีกแล้ว
เบื่อคนเกือบหล่อจริงๆ
ค่อยไป
เดี๋ยวไปรอที่ทางช้างเผือก
อุ้ยติด เอื้อ จอดรอตรงนั้นแหละคิดถึง
อ่าได้
อืม เฮ้ยซ้ายอีกขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย checkpoint อืมเฮ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิดเฮ้ยได้อยู่อู้อู้อู้ ลงน้ำ จ๋อม
อ่อนมาก
เกมแม่งไม่รอเลยไปไหนแล้ววะน่ะ
นี่ไงรออยู่นี่ไง
รออยู่ไหนไม่เห็นเห็น
รอแกล้งเพื่อน
ไหนวะ
แล้วเบียร์ได้ checkpoint ยัง
ยังเลย
แน่แหละ
<laughs> เฮ้ยตะเลิด ไปไม่รอเลย ไม่ได้แกล้งเลยอ่ะไม่หนุกเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยโอ้โหชิบหายตะเลิด ทำถูกแล้ว
อุ้ยระเบิด เอ้า ไปเจอแล้วเว้ยฮัลโหล อุ้ยเอากูชนอะไรเนี่ย
เออ
อือหือเอาหวัดดีเกม
สวัสดีนะเบียร์
ไม่ต้องไปแรงๆเอ้ยไม่ต้องไปแรงไปค่อยๆกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยชนเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เออระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอาละ มาแนวนี้อีกแล้ว Dark Souls อือหือ
เฮ้ยไปเหยียบแม่งหน่อยเดียวระเบิดเลย
เกี่ยว เกี่ยวนิดเดียว มีแผนละ
เฮ้ยยังจะไปเหยียบมันนี่
อุ้ย <laughs> กิ้งอุ้ยระเบิด เขาแนะนำให้เอาทียี่สิบมาเนี่ย พอดีไม่มี จน
ฮะมันบอกเหรอ
เออ ไม่อ่านไง
เออไม่อ่านไงไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยตก ตูม
เอาแล้วกูไปได้แล้วเว้ย เฮ้ยระวัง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 เฮ้ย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 ระวังระวังระวังเฮ้ยสายไฟสายไฟเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ นักเรียนไม่ขี้โกงตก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 
checkpoint ข้างหน้าไอ้เค อด เริ่มใหม่
เฮ้ยโอ้ยเหยียบท่ออีก
เฮ้ยขวาขวาเลี้ยวขวาโอ้โห ตกน้ำ
เซ็ง
จอม
เครียด
ไปพร้อมกันดีกว่า อ้าวมันไปได้แล้วเหรอ
ยังเลยตก
ตกไหน
ตกตรงท่อไอ้แดงขาวอ่ะ
แดงขาวไหนวะอ๋อท่อแดงขาวนี่ใช่ไหม หืมหืมหืมทำไมรถมันลอยๆวะรถเอ้ย
เฮ้ย
สายไฟสายไฟ
อื้อหือ
เออ checkpoint
ได้แล้วเหรอ
โอ้ยระเบิด
เก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยรถตกรถตกอุ้ยอืม มันต้องลอยมาทางนี้ ฮะเปล่า
ท่อไหนวะเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มาแล้วมาให้กำลังใจ
ผ่านไปแล้วเหรอ
อือ อือ เฮ้ยมันไปแล้วเว้ยอ้าวร่วง
เอ้า
ต้อง
นั่นตกเลย
<laughs> สร้างความลำบากให้มันด้วยการยิงปืนล่อ
ไม่โดนหรอกบอกเลย
โอ้แน่จริงมาดิ ยิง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 
เฮ้ยตกอือหือ
เออ เนี่ยต้องยิงก็ตกเอง
เรียบร้อยขนมไทย
ทำไมวะ
ลอดช่อง
เราชอบ
ไม่น่าเล่นหลักมุกเนี่ย
เมื่อไรจะมาถึงเนี่ย
ชวนคุย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เฮ้ย นั่นแล้วเบชวนคุยตลอด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มาแล้วมาแล้ว อุ้มอ้าว รีบมาได้ checkpoint แล้ว
เออ เฮ้ย
เฮ้ยจ้า <laughs>
อุตส่าห์หลบ
อุตส่าห์หลบ
แหม แรงจริง
เอาเฮ้ยมันรอดไปได้ไงวะ
หน้าตาดีก็เงี้ยแหละแทนแทน
<laughs> อ้าวที่สองเฉยเอาเลยเราเอาความสะใจเกมที่แย่กดอะไรวะลืม